ก็ช่วงนี้นะครับเริ่มมีฝนตกหนักกันบ้างแล้วนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเพาะพันธุ์ยุงที่จะเป็นภาวะโรคระบาดยุงลายกันด้วยนะครับมาต่อกันที่โรงเรียนวัดจอมทองครับเขาก็ได้มีการรณรงค์ป้องกันและกำจัดยุงลายหวั่นโรคไข้เลือดออกระบาดครับ ที่โรงเรียนวัดจอมทองตำบลจอมทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและกำจัดยุงลายซึ่งเป็นสาเหตุของโรคไข้เลือดออกโดยใช้มาตรการ 5 ป.ได้แก่ปิดเปลี่ยนปล่อยปรับปรุงปฏิบัติคือปิด ฝาภาชนะกักเก็บน้ำเปลี่ยนน้ำทุก 7 วันเช่นแจกันดอกไม้ถังเก็บน้ำสำหรับอาบปล่อยปลาหางนกยูงหรือปลากินน้ำลงในอ่างบัวหรือที่กักเก็บน้ำที่ไม่มีฝาปิดปรับปรุงสิ่งแวดล้อมที่ไม่ให้มีน้ำขังโดยเฉพาะยางรถยนต์และปฏิบัติการดังกล่าวข้างต้นเป็นประจำทุกสัปดาห์โดยมีนักเรียน 157 คนและครู 18 คนเข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยการเดินรณรงค์การแสดงละครการจัดนิทรรศการและการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายในโรงเรียนโดยได้ขอความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจอมทองมาฉีดพ่นหมอกควันภายในโรงเรียนให้ด้วยซึ่งเป็นการป้องกันและแก้ไขด้านสุขภาพอนามัยของนักเรียนตามแนวทางการปฏิบัติการเตรียมความพร้อมของสถานศึกษาเกี่ยวกับการปฏิบัติการเตรียมความพร้อมด้าน กายภาพของสถานศึกษาทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเขต1ได้กำชับให้โรงเรียนทุกโรงเรียนให้ความรู้ในการป้องกันโรคไข้เลือดออกแก่นักเรียนและกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายพร้อมมอบโลชั่นทากันยุงให้ครูและนักเรียนก่อนหน้านี้แล้วจำนวนหนึ่งสำหรับกิจกรรมการรณรงค์ในวันนี้ครับเพื่อป้องกันและควบคุมไม่ให้เกิดโรคไข้เลือดออกส่งเสริมให้นักเรียนและชุมชนเห็นถึงความอันตรายของโรคและให้ความร่วมมือในการป้องกันโรคไข้เลือดออกเพื่อให้นักเรียนและชุมชนได้รับความรู้เกิดความตระหนักในการป้องกันไข้เลือดออกและเพื่อลดอัตราการป่วยการตายโรคไข้เลือดออกต่อไปครับ